ครับจากกรณีที่เป็นข่าวนะครับ เจ้าที่ตำรวจนะครับ มีการกราดยิงนะฮะอันนี้ต้องแยกเป็น 2-3 ประเด็นนะฮะประเด็นแรกก็คือถ้ายิงในบ้านยิงขึ้นฟ้าเนี่ยก็โดนข้อหาก็คือยิงปืนโดยไม่มีเหตุอันควรนะครับ อันนี้เป็นโทษปรับในชั้นพนักงานสอบสวนนะครับเป็นลหุโทษ แต่ถ้านำอาวุธปืนออกไปในเมืองทางสาธารณะนะครับ แล้วก็ยิงไปที่ผู้คนนะฮะอันนี้จะโดนข้อหาหนักนะครับ ทั้งพรบอาวุธปืนนะครับ มีโทษจำคุก 5 ปีนะครับ ก็คือพกพาอาวุธปืนไปในเมืองทางสาธารณะนะครับ แล้วก็ถ้ายิงไปที่ผู้คนก็อาจจะโดนพยายามฆ่าได้ แต่กรณียิงขึ้นฟ้านะครับ ถ้าเกิดยิงไปก็คือโดนคนตายนะฮะ ก็จะโดนข้อหาประมาททำให้ผู้อื่นแก่ความตาย ถ้าเกิดว่าไม่ตายบาดเจ็บสาหัสก็ประมาทบาดเจ็บสาหัสนะฮะ ก็ทีนี้ก็ฝากไว้ว่าเจ้าที่ตำรวจในนี้นะฮะว่ามีอาการป่วยเจ็บป่วยทางจิตหรือไม่แต่ในทางกฎหมายนะครับก็เป็นผู้ที่มีการฝึกยุทธวิธีมานะครับ การใช้ปืนนะครับ มีการเหนี่ยวไกก็ถือว่าในขณะทำเนี่ยมีสติหรือไม่อย่างไรก็ต้องไปพิจารณาพิสูจน์กันในศาลนะครับ แต่ในส่วนนี้ก็อยากฝากไว้นะฮะตำรวจหลายๆนายก็มีความเครียดทั้งทางสังคมทางครอบครัวนะครับ การโยกย้ายหรือไม่อย่างไรนะครับ แต่ถ้าเป็นโทษทางเจ้าที่ตำรวจก็ถือว่าเป็นวินัยร้ายแรงนะครับไล่ออกศาลเดียวยังไงก็ฝากไว้นะครับ ก็ติดตามดูต่อไปว่าเรื่องจะยุติยังไงนะครับ